คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาจับสัตว์หายากตัวเป็นๆที่พิพิธภัณฑ์แมลงสยาม อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่แค่ 30 นาที มีทารันทูล่า แมงสาบยักษ์ กระสุนพระอินทร์ กิ้งกือ หรือแมงแสนตีนนั่นเอง แมงป่องเรืองแสง ศึกษาวงจรชีวิตของผีเสื้อ การหาอาหาร การผสมพันธุ์ ศึกษาผีเสื้อตั้งแต่เป็นตัวหนอน จนกลายเป็นดักแด้ ที่นี่มีผีเสื้อหายากให้เราดูเยอะแยะไปหมดเลย การเลี้ยงด้วงชนิดต่างๆ ดูสิมีด้วงกว่างห้าเขาด้วย การปรับตัวของแมลง ดูแมลงตรงนี้สิ เหมือนใบไม้เลย ดูออกไหมตรงไหนเป็นผีเสื้อ ดูตรงนี้สิแมลงมีพิษทั้งนั้นเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Sunshiro Channel ด้วยนะครับ ลืมบอกไป วันนี้ซันมาทำคอนเทนต์กับจัสมิน ซึ่งโซนแรกที่เรามาก็คือโซนแมลง
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันมีขาด้านหลังเหมือนตั๊กแตนเลยอะตรงนี้เป็นไรอะโอ้โหดูตาดิดูตาดิ มันมีกี่ดวงเนี่ย ตารวม ตาเดียว
ส่องยัง ส่องไหน
สองรูบนดิลูกมี
อ๋อตรงนั้น
ลูกลองดูหิ่งห้อยหรือเปล่า
มินดูตรงนี้เอาหัวแผ่นลงมินดูตรงนี้
เห็น
มีหิ่งห้อยจริงๆด้วย
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ไหนตัวใหญ่จริงด้วย อันนี้ที่เขาชนกวางกันไง ลูกตรงเนี้ยเขากวางมาสู้กันตรงเนี้ยด้วงกวางสู้กัน โอ้ยกวางห้าเขา
ดูที่บ้าน
โอ้ด้วงกวางตัวยักษ์ดูนิ้วดินิ้วเราเล็กไปเลย ตัวนี้ยิ่งใหญ่ตัวนั้นอลังการจริงตัวเนี้ยตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ใหญ่มาก
นี่
ที่เราเจอโอ้ยทำไมตัวนี้มีสีอะ
สวยตัวนี้อ้าวนี่ผีชีพไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ศัตรูพืช
มันเป็นด้วงมันเป็น
ชีพให้เราดูไป
เป็นงวงมันมีงวงจักจั่นงวงลำไยที่เจอที่บ้านตัวนี้เป็น
ตัวผู้ตัวเมียด้วย
บุ้งอันนี้บุ้ง
มีบุ้งด้วยเหรอ
นี่อยู่ในหมู่หิ่งห้อยอะบุ้ง
ไม่มีตัวที่เราเคย
เนี่ยแมงไม้แมงไม้เนี่ย
แมงไม้
แมงตั๊กแตนกิ่งไม้ที่ลูกหมายถึงอะอ้ำเนี่ยที่ปิ้นมาก่อนเยอะมากเลยตัวนี้
มันเหมือนมดอะ
มันจะปลอมเป็นกิ่งไม้ตรงนั้นอุ้ยซันตรงนี้เหมือนใบไม้เลยมันปลอมตัวอยู่
ไปอยากเห็นอันที่มันเป็นใบไม้ชัดๆเลย
ไหนไปดูสิ
ฉันนึกว่าเขาเอาใบไม้มาแปะ
มันทำไมมันเหมือนใบไม้อะไม่แต่เนี่ยใบไม้เข้ามาให้เปรียบเทียบเนี่ยเป็นกิ่งไม้กับผีเสื้อมันซ่อนตัวอยู่เห็นไหมสองตัว
ไม่เนี่ยอันนี้เหมือนใบไม้
ไอ้ล่างเนี่ยใบไม้แล้วเนี่ยผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อลูกมันปลอมตัวอยู่กับกิ่งไม้ใบไม้ไงโอ้กิ้งกือ
ว้าว
ไปเดอร์
เนี่ยที่บ้านมีตรงนี้อย่าไปจับมันเชียวนะ
ถ้าเพื่อนๆเจอแมลงแบบนี้ให้รีบแจ้งผู้ปกครองในทันทีมันคือแมลงก้นกระดกถ้าสัมผัสตัวมันผิวเราอาจเละได้เลย
โอ้ยตรงนี้สีสวยมากเลยปีกมันสะท้อนแสงเรืองแสง
กันเนี่ยได้ทีละครึ่งนี่ไงเห็นหรือยังคู่นี้กับคู่นี้
ผสมกันได้ปีกคนละอัน
ว้าวเจ๋ง
มีโครโมโซมให้เห็นด้วยใช่ไหมมาก ชายจะมีลูกศรลูกผู้หญิงจะเป็นวงกลมผีเสื้อเรืองแสง
ตัวจิ๋วเนี่ยมันมีจุดเนาะพี่นะ
โอ้หนอน กว่าจะมาเป็นผีเสื้อยักษ์ อุ้ยสะท้อนแสงเยอะแยะเลย ปีกมันเรืองแสงอะเจ๋งโคตร สีเขียวกับสีฟ้าสีเงินนี่สวยจัง
ตายแล้ว
เห็นไหมตรงนี้พี่เขาเปิดให้ดูเนี่ย ตรงนี้จับได้ด้วยเบาๆนะ
จับเบาๆนะคะ
เดี๋ยวไส้แตก
ตัวนี้เคยเห็นไหมเอ่ย
โอ้ตัวใหญ่เลย
เคยเห็นตามบ้านไหม
ไม่เคยค่ะอันนั้นมีพิษเหรอคะ
ไม่มีค่ะจับได้เหมือนกัน
ตัวที่พี่เข้ามาให้ดูนี่จับได้หมดเลยลูก
เฮ้ยน้องจะออกแล้วค่ะ
น้องจะออกแล้วเหรอ ถ้ามาดูดักแด้ลูก
อยู่
แมงมุมตัวเบลอเลย เฮ้ยตัวนี้น่ารักจัง โอ้แมงสาบแมงสาบเป็นอาหารมันแมงสาบดูแมงสาบอยู่
ออสเตรเลีย
ปีเตอร์ตัวยักษ์โอ้ยใหญ่มากเลยเท่ากับไข่รังไข่เลยโอ้ยดงแมงสาบโอ้โหจิ้งหรีดเยอะแยะเลย โอ้เต่าเต่า โอ้ยผีเสื้อผีเสื้อเฮ้ยซันมันดูมันเกาะพื้นนี่ดิ
เห็นแล้ว นอน
เดี๋ยวลองโดนเหยียบ
จับไง
เฮ้ยอยาบางตัวจับไม่ได้มันคันลูก
ลูกยา
เขาบอกว่าไม่ให้จับนะให้ลูบได้เฉยแต่บางตัวมันมีคันเดี๋ยวมันจะกลายไปเป็นผีเสื้อเราไปปล่อยไว้ในพุ่มดีกว่า
ไม่รู้อยู่ต้นไหน
ตัวนี้สวยมากเลย
ว้าวตัวใหญ่ด้วย
คู่ไอ้ดูดิวิมับวิมับ เฮ้ยตัวนี้มันผสมพันธุ์กันเลยเนี่ยดูดิมันติดกันอ่ะ
เขาอนุญาตให้เข้าไปไหม
ไม่มาอยู่ตรงปลาเนี่ยเห็นดีลูก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันผสมกันตูดมันติดกันลูก
ป้ามาดูตัวน่าสงสารไหม
ไหนดูซิ
ปีกมันหัก
เรียกรถพยาบาล
ตัวนี้
อ๋อมันบาดปีกมันบาดเจ็บ
มันขาดปีกมันขาด ฉันยืน
อย่าจับอย่าจับโอ้
ไอ้มันผสมพันธุ์กัน
ไหนไหน
เขาอ่ะสามแล้วเนี่ย
โอ้ยสามเลยเหรอเบิ้ลสาม
มันไปแย่งเขาอ่ะ
โอ้ยมันไปแย่ง
จริงพี่น้ำ
มันไปแย่งผสมพันธุ์อ่ะ
มันชอบแย่งกันผสมพันธุ์
ของฉันออกมา
สองตัวนี้
ตรงนี้มีหอย
เออเนี่ยมันเอาปากเข้าไปในดอก
อะไรทำให้ผีเสื้อบางตัว
ซันดูมันเอาปากเข้าไปในดอกดิตัวเนี้ย
ใช่เห็นแล้วป้า
มันแยงเข้าไปในดอกอ่ะดูดน้ำหวานอ่ะตัวนี้ดูดมันเลยอ่ะมันพรางตัว
แต่ก็ชอบตัวนี้
มันใบไม้แห้งโอ้ตรงนี้เป็นกิ่งไม้สีเขียวเลยลูกมาดูดิ
นี่
มินตัวนี้สีใหญ่ มินหาเจอไหมอ่ะ
มินหาเจอไหม
มินหาเจอไหม
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงนี้
เออตัวนี้อันนี้นี่ก็พรางตัวนี้กำลังดิ้นเลยนี่กำลังดิ้นเลย โอ้ตัวนี้น่ารักจังเลย ตัวมันนุ่มไหมลูก
แข็งแต่ว่าก็ตรงนี้นุ่มมากเลย
เบาๆเลย
มันจะกระจี
มันเดียมมันเดียม
เอาหลับตาด้วย
มันเฟิร์มมันเคิร์มลายมันน่ารักมากเลยเนาะ ลูกทีสองตัวเลยอะลูก มันอ้าปากเลยลูกๆมันอะโอ้ยอันนี้คือรังสีนี่ไว้ทำอะไรครับ
เขาเรืองแสงได้
เขาเรืองแสงเหรอ เออจริงๆด้วยดูดิ
กล้ามมัน
กล้ามเขาเรืองแสงจริงด้วยอันนี้ต่อยไม่เจ็บใช่ไหมลูกลองไหม
เจ็บแน่นอน
โอ้ มันเรืองแสง
Poisonous?
ทารันทูล่า
ว้าวอันนี้ทารันทูล่าเหรอ
น่ารัก
โอ้
อยากลองรูปอะ
น่ารักจริง อยากลองรูปเหรอ
ระวังก้นด้วย
ตัว เอาแมงสาบตัวนี้ถ้าเห็นในทีวีเขากินกันด้วยนะลูก <laughs> ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิตัวมันแข็งไหม
แข็ง เหมือนกระดอง
มีอยากลองอุ้มไหม
รสชาติของมันจะออกแบบ
ครีมมี่เหมือนใน Lion King ไงลูกขวบไหนคือกระสุนพระอินทร์อ๋อนี่ไงเพื่อนที่เพื่อนบอกอ่ะ
เหมือนถั่วเลย
มันเป็นกระสุนครับเพราะอะไรนะเพื่อน
ลูกวางระวังจะกิ้งตู
มันเดินอยู่
เฮ้ย นิ่มๆนะลูกเอาสองมือได้ไหมปะสองมือดีกว่าลูกเอาประคองไว้
ขยะแขยง
<laughs> จะกระจี
ใส่มือซะเนี่ย
ก็มันช่วยนวดลูกมันช่วยนวดมันมีหลายตีนเอ้ย
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอขอถ่ายรูปก่อนดีอย่าทำหน้าแดงดีเลยเขินเหรอ
มันจะกระจี
ขอดูหน่อยนะใกล้ๆ
แล้วมันมีกลิ่นด้วย อยากให้มินลอง
ที่บ้านมีของทำเลย
คนละชนิดกันเอาอีกตัวไหมลองมือคุบตุ้มไว้ลูก สอง ว้าว
ไม่มีพิษเหรอครับ
ไม่มีพิษ
จะต่อยได้ไหม
ไม่ได้คนชอบคิดว่ามันเป็นตะขาบไงแต่มันไม่ใช่
มันมีก้นด้วย
มีก้น เฮ้ยมันกำลังไต่สนุกเลย
สลับเอา
สลับมือมาสลับมือมา เปลี่ยนมือ โอเค
เจ๋งดีฮะโอ้มันนอน
เป็นแคร์ป่ะ
มันกินเยลลี่นะ
ตัวไหนกินเจลลี่
นี่เนี่ย
อ๋อมันกินอาหารมันใช่ไหมเขาอาหารที่เป็นเจลลี่สลับมัน
เป็นวุ้นเอาโอ้คุยกันอยู่
โอ้โหกำลังสู้กัน ตุบจับตุบจับ
ตุบตับตุบตับตุบตับเอ๊ะ อันนี้แกล้งตายมั้งน่ะ
ไม่ได้แกล้งตายลูกตายจริง
เอาจริงเหรอ
ใช่ อีตัวนี้ทำอะไรกินเหรอ
ฝังศพมั้ง
เหมือนมันกินเพื่อนเลย
ตัวนี้มันตัวนี้
ตัวนี้ก็สู้กันเนี่ยตัวนี้โดนขวิดปิวเลย
โอ้
แขนไม่ดิ
มันกิ่งไม้เลย
แขนยาว
มันขึ้นมาแล้วตัวที่
เป็นแม่นาคหรือเปล่าตัวนี้ก็แขนยาวเนี่ย
ตัวนั้นน่ะก็จะมุดดินนะมีเห็นไหมอันนั้นเพิ่งโผล่จากดิน พยายามขุดครับปูโอ้มีนอันนี้ขุดโคลนอยู่
มันก็อยู่ในตระกูลนั้นแต่ไม่เจอตัวจังๆ
เนาะ อย่าใกล้ปากอย่าใกล้ตาลูก
โอ้นิ่ม
นิ่มเหรอ
ใช่มันนิ่ม มีซี่โครงแล้ว
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
อยากจับ
ทำไมตัวมันเละๆอย่างนั้นล่ะ
อยากจับอ่ะไปขอพี่ได้ไหม
กบแอฟริกา bullfrog
Blue frog เหรอ
ตัวใหญ่มากเลยเต็มกระถางเลยนี่เขาเรียกว่าตุ๊กแกลายเสือดาวลูก
เป็นไงบ้างนะครับชอบคลิปนี้ของซันชิโร่ไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ